ส่งงานครับคุณปู่ TFR ครับผม คุณปู่ TFR นะครับผมแต่ว่าจัดหัวใจไม่ธรรมดาเลยครับ เล่นเป็นหัวใจวัยรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น AS นะครับผม 2K สเปคแท้ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ 7870 Pro นะครับผมนี่นะครับ 13 แท้นะครับ6แรม6 ROM 256นะครับผม แรม6 ROM 120 128นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้วยกล้องรอบคันนะครับ 4 ตัวระบบ 3D ครับเข้าเกียร์ถอย นี่ครับโชว์มาแบบนี้เลยครับ สามารถเล่นกล้องได้ครับเป็น 2D 3D นะครับ นี่ ยังไงครับคุณปู่แต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ นี้เรียกเป็นขนาด 10 นิ้วพร้อมหน้ากากนะครับ ไม่ได้ใส่จอยื่นไม่ได้ใส่จอเปล่าๆนะครับตัวนี้จะมีหน้ากากด้วยนะครับ ยื่นเข้าไปในบล็อกเดิมเลยนะครับ เล่น2หน้าจอได้แผนที่ออฟไลน์ออนไลน์มีครบหมดนะครับ ตัวนี้ สองหน้าจอนะครับ กลางคืนแสบตานะครับ สามารถปิดหน้าจอเล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ รอครับผมคุณปู่TFRนะครับผมขอบคุณมากครับ